ครับสวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับตอนนี้อยู่ที่หน้าองค์ปู่ครับมาไหว้บูชาองค์ปู่แต่เช้านะครับนะอ่าวันนี้ก็มีอ่าสิ่งแปลกๆให้ทุกคนได้ชมนะครับทุกคนนะอ่าวันนี้มีแปลกมากเลยเพราะว่าอาจารย์เลี้ยงไก่ไว้นะซึ่งอ่าเป็นเลี้ยงบูชาให้หลวงปู่สวงนะครับเนาะแล้วทีนี้วันนี้ไก่มันออกมาแปลกมากเลยทุกคนออกไก่ออกมาวันนี้แม่มันเพิ่งฟักออกมาได้ แล้วก็ฟักออกมาได้ทั้งหมดเจ็ดตัวพอดีเลยนะฟักออกมาเจ็ดตัวเดี๋ยวไปดูว่ามันแปลกยังไงมันแปลกก็คือว่า พอออกมาแล้วนะมันมีเลขอยู่บนหัวไก่ตัวเล็กๆอ่ะอ่ามันมีตัวเลขขึ้นมาอยู่บนหัวไก่แปลกมากเลยหรือว่าท่านจะให้โชคเรางวดนี้ทุกคนนะเพราะว่าปีที่แล้วไก่มาสำนักนะปีที่แล้วนะไก่มาสำนักตรงกับวันที่ก่อนวันหวยออกอ่ะประมาณสักสามวันสี่วันนี่แหละแล้วปีนั้นไก่มาสองตัวมันก็ออกไปอ่าเก้าเก้าเจ็ดนะที่มันออก อ่าอะไรอ่ะเก้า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 เจ็ดนะมันก็ออกไปนะปีที่แล้วปีนี้มาอีกแล้วครบรอบปีไก่ออกพอดีเลยอาจารย์เลี้ยงไว้ออกพอดีเลยพอออกมาปุ๊บเสร็จมีตัวเลขอยู่นะที่หัวไก่มาเดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นยังไงทุกคนนะเป็นเรื่องที่แบบว่าเออแปลกเลี้ยงไก่มาตั้งอ่าไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะเพิ่งเห็นว่าไก่มีตัวเลขนี่แหละทุกตัวออกมาก็ไม่มีตัวเลขนะก็เป็นสีสันสวยงามปกติแต่มาอ่าปีนี้เลี้ยงไก่มาไก่ออกมามีตัวเลขอยู่บนหัวเฉยเลย ไปดูกันทุกคนนะบรรยากาศครับทุกคนเมื่อวานนี้ฝนตกครับบรรยากาศรอบอ่าองค์พ่อพญาเต่านาคราชนะสวยงามครับทุกคนบรรยากาศแบบตอนเช้าดีมากเลยนู่นจุดเลี้ยงไก่เรานะซึ่งเป็นเลี้ยงไก่บารมีหลวงปู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคนนะเดี๋ยว นะกลับหน้ากล้องเรียบร้อยโอ้สวยงามมากเลยคุณคนฝนจะมาอีกไหมตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกมาอีกไหมเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปอ่า อ่าสวัสดีพี่กุมารครับ อ่า อันนี้ในเทวสถานเมื่อวานนี้ญาติพี่น้องก็มากันเต็มเลยมาเสริมดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงกันทุกคนนะเออเปิดโชคเปิดดวงกันสาธุปู่เปิดโชคเปิดลาภด้วยปู่เด้อนะเดี๋ยวพาญาติพี่น้องนะ เอฟ ซี ในอ่า เอฟ ซี ใน YouTube ไปดูกันนะต้นไม้อาจารย์ก็กำลังสวยแล้วทุกคนกำลังโตสวยมากเลยนะอ่า นี่รอยรถมาจอดกันเต็มเลยเนี่ยฝนตกมาเมื่อวานนี้ อืมเดี๋ยวไปดูไก่กันอ่า จะมีโชคลาภตรงไหน อืมออกเป็นตัวเลขเลยนะทุกคนนะอืม นี่อันนี้ต้นตะเคียนที่ให้ขอโชคให้ได้เห็นไหม อ่าขอโชคให้ ให้มีโชคนะปู่นะอ่างวดนี้นะ นี่ สวัสดีทุกคน อืม มาเลยนี่ นะทุกคน ทุกคนจะได้เห็นนี่ ทุกคนจะได้เห็นนี่ดูสิโอ้กำลังผิงแดดเลยอ่ากำลังผิงแดดเลยนี่นี่นี่ตัวเมียนี่แม่มันเลยนี่แม่มันนี่ลูกมันก็เลยแยกออกมาใส่บ่อไว้เลี้ยงนะดูสิผิงแดดแต่เช้าและนี่โอ้ถูกแดดแล้วมีแรงนะอืมคงจะอุ่นหน้าดูละนะเนี่ยทุกคนดูจะมีตัวเลขดูทุกคนเห็นไหมไงไหนมาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่สองตัวนี้เลยเนี่ยอยู่ด้วยกันด้วยนี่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 เห็นไหมทุกคน เห็นไหมเห็นไหม อ่าเนี่ยตัวเนี้ย นะเห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมมีเลขเห็นไหมเห็นไหมตัวนี้มีเลขเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่เลขอยู่บนหัว ตัวอื่นไม่มีนะอาจารย์เลี้ยงมาตั้งนานออกมากี่ตัวก็ไม่เห็นตัวเลขเลยดูตัวนี้อีกนี่เห็นไหม เนี่ยหรือว่าเราชอบเลขเองเราก็เลยเห็นเป็นตัวเลขนี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหมเนี่ยเลขอยู่บนหัวนี่ตัวหนึ่งนะมีสองตัวนอกนั้นไม่มีเลยมีตัวเลขมีตัวเลขอยู่บนหัวสองตัวแค่นี้เนี่ย เนี่ย อืมนี่นี่เห็นไหม มีตัวเลขอยู่บนหัวสองตัวแค่นั้นเลยนี่ เนี่ยโชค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 แน่ๆเลยนี่แล้วก็ออกมาเจ็ดตัวด้วยนะทุกคนนะ อ่า แม่มันฟักไข่ทั้งหมดเจ็ดไข่แล้วก็ออกมาครบทุกตัวเลยเจ็ดตัวนี่ นี่ทุกคนออกมาครบทุกตัวเจ็ดตัวมีเลขอยู่บนหัวอีกอืม น่ารักกันเชียว อืม ก็มีอาหารให้กินทุกคน มีอาหารให้กิน อืมเห็นไหมเลขเจ็ด อันนี้ก็เลขเจ็ดทุกคนทุกคนเห็นเป็นเลขไหนล่ะนี่ นี่ นี่ให้ดูชัดๆเลย นี่เห็นไหม น่ะ เออเห็นไหมเห็นไหม สองตัวนี้เลยนี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกอืมเห็นไหมทุกคนเห็นเลขไหม เลขอยู่บนหัวเนี่ย เออ น่ารักเลย เห็นไหมแปลกมากเลยทุกคนนะทุกคนก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะเกิดบารมีหลวงปู่ให้โชคนะให้ตัวเลขออกมากับไก่ให้เราไปเสี่ยงโชคดูนะทุกคนเนาะนะอย่างมงายเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอาจารย์ก็เชื่ออยู่แล้วแหละเพราะว่าอาจารย์ศรัทธาแล้วก็ได้โชคจากบารมีปู่นะท่านให้สร้างให้ได้โชคได้ลาภให้ได้เงินได้ทองนะมาสร้างสรรค์ผลงานเทพเทวดาได้มาทำบุญทำทาน นะอันนี้อาจารย์ก็ มาบอกทุกคนเนี่ยให้เห็นตัวเลขด้วยกันเกิดจะมีโชคด้วยกันนี่ แดดออกพอดีเนี่ยก็มาอยู่ รวมตัวกันกระจุกอยู่ในแดดเลยนี่มาโชว์กันก่อนมาโชว์ก่อน มาโชว์เลขให้พี่น้องดูก่อนนี่ เห็นไหมทุกคน นี่ เห็นไหมเออสองตัวนี้มีตัวเลขอยู่บนหัวไปตีเอาเองนะทุกคนนะอาจารย์ไม่พูดนะ เห็นเลขไหนไปตีเอาดูสิไก่แล้วก็มีเลขอยู่บนหัว ไก่น้อย มีเลขอยู่บนหัว นี่อืมโชคโชคโชคนะท่านน่าจะให้โชคนะทุกคนเนาะอืมตากแดดแล้วอุ่นดีนะไก่น้อยจะหนาวหน่อยนะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้มีแบบว่าเอาไฟมาส่องให้ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะพอตอนเช้าก็ให้บ่อน้ำเนี่ยให้บ่อไก่เนี่ยอยู่ถูกแสงแดดเล็กๆเพื่อให้ไก่ได้มาผิงแดด นะนี่ก็จะจุ่มกันแล้วแล้วก็จะนอนหลับกลางแดดตรงนี้กันนะ อ่าน่ารักจริงๆเลย นะขอบารมีปู่ให้โชคเนี่ยตอนนี้เพิ่งออกมาน้องสุดท้องเพิ่งออกวันนี้เลยเพิ่งออกตอนเช้าเมื่อกี้เพิ่งกระเทาะออกจากไข่เมื่อเช้าก็เลยแยกออกมาจากแม่เลยไม่งั้นเดี๋ยวแม่จะเดินเหยียบนะก็แยกออกจากแม่แล้วก็เอามาใส่บ่อไว้แม่ก็ขังไว้ข้างๆนี่ น่ารักไหมล่ะทุกคนเอ้าให้ได้โชคกันเด้อวันนี้เด้อทุกคนเด้อเห็นแล้วเลขอะไรยังไงก็อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปเปิดโชคเปิดลาภด้วยกันปู่ให้โชคเลขขึ้นที่หัวไก่รวยรวยเห็นไหมโอ้โหยังชัดเจนเลยเลขนะอืม โชคโชคโชค